เป้ยวันนี้มาส่งเพื่อน
ใช่ค่ะก็มาส่งโมค่ะ
ค่ะ ค่ะความตั้งใจคือวันนี้ยังไงบ้างคะมาบอกอะไรไหมเอ่ย
ก็คงจะมาคุยเรื่องละครด้วยอะค่ะว่าไม่ต้องเป็นห่วง ก็ตอนนี้ก็ถ่ายไปค่อนข้างจะได้เยอะแล้วเหมือนกัน ก็เวลาจะถ่ายแต่ละฉากก็นึกถึงกับเขานะคะว่าให้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีอะค่ะ
ค่ะผ่านมา3 เดือนก็ยังนึกถึงเพื่อนตลอด
นึกถึงทุกฉากค่ะที่เข้าฉากค่ะ
ค่ะ
คือนักแสดงทุกๆคนทีมงานทุกๆคนก็นึกถึงเช่นกัน
ค่ะผ่านมาจนถึงวันนี้ค่ะจากเรื่องข่าวเอยอะไรเอยเรารู้สึกไงบ้างคะในฐานะที่เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles>
เพื่อนแบบนี้เจอแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็รู้ มันก็ไม่เคลียร์มันก็ยังไม่เคลียร์สำหรับตัวเราอะเนาะแต่ที่สุดแล้วอะเราก็ อยากให้เกิดความเป็นธรรมกับตัวโมอะค่ะ
ค่ะได้มีการพูดคุยกับคนอื่นบ้างไหมคะแบบเพื่อนๆเรื่องแบบ โมเรื่องอะไร
มีคุยบ้างค่ะมีคุยบ้าง ทุกคนต่างคือมันมีคำถามหลายๆคำถามที่เราก็สงสัยอะค่ะ แล้วก็ที่สุดแล้วเราก็ถ้าได้รับคำตอบที่มันพอจะ ทำให้หายสงสัยมันก็คงจะดีกว่านี้เนาะ ก็ปรารถนาหวังไว้ว่าจะเกิดความเป็นธรรมกับโมบ้างเท่านั้นเอง
ดูข่าวแล้วมันไม่สบายใจเปล่าคะเป้ยหรือว่าไง
ก็ล่าสุดก็ที่เห็นอยู่ก็ไม่สบายใจอะค่ะ
ก็คือเรื่องเฟซปลอมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เฟซปลอมด้วยแล้วก็เรื่องล่าสุดที่เหมือนมีรูป
ภาพ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกไม่ค่อยโอเค
ค่ะ
รู้สึกแบบ เฮ้ย มันมาเกิดอะไรแบบนี้อีกทำไมอะไรอย่างเงี้ย
บอกหน่อยไหมคะในฐานะเราเป็นเพื่อนกันเผื่อแบบ มันจะเกิดการว่าหยุดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆ คืออะไรที่มันเป็นธรรมมันก็ควรจะ โมก็ควรจะได้รับตรงนั้นนะคะแต่อะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์กับโมก็อยากให้หยุด แต่อะไรที่เป็นธรรมนี่เป้ยสนับสนุนอยู่แล้วเป้ยคอยแบบ เฮ้ย อยากให้มันเกิดขึ้นน่ะค่ะ ไม่ว่าจะหลักฐานอะไรก็ตามแต่อะเนาะ แต่อะไรที่มันไม่ดีแบบอย่างเช่นแบบรูปที่มันเป็นรูปส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้รู้สึกไม่โอเคมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันแค่นั้นค่ะ